It's Amityville. Never mind what you thought, yeah, it's good to be skilled. Like Amityville, never mind what you thought, yo, it's good to be skilled. Yeah, Amityville, never mind what you thought, yo, it's good to be skilled, huh? Yo, Amityville, never mind what you thought, yo, it's good to be skilled.
They call it new love. Well, that's the tagline anyway. It's faster, thicker, stronger than the rest around. She's got a crazy streak. I think.
ครับกับTang lf Gamer นะฮะแล้วก็เจอกับเกม AU เช่นเคยนะฮะไม่มีอะไรนะก็วันนี้เขามาอัปเดต MAU ใหม่นะเราเลยมาแบบว่า เราเลยมา ให้ดูกันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงฮะอัปเดตใหม่มาแล้วนะแล้วก็เหมือนแบบว่า มี ถนนการค้าขึ้นใหม่กับมิติมนตราเลิฟสตาร์อะไรทุกอย่างนะเราจะเข้าไปดูกันนะฮะอีกชั่วโมงกว่ามันจะเปิดให้เรานะฮะ ก็ เหมือนเดิมนะฮะ เว้นเรื่องกระเป๋านะฮะมันจะเป็นแบบนี้ฮะมันก็อาจจะแบบผิดเพี้ยนไปนิดหน่อยนะฮะ นิดเดียวนะฮะ แล้วก็ เรื่อง lucky draw นะฮะเมื่อเปิดออกมานะฮะผมตกใจมากโอ้โห มีให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะฮะโอ้โห แบบว่า ถ้าหมุนเนี่ย มันจะมีนิดนึงใช่ไหมอันนี้โอ้โหมาบานนะฮะมาบานนะประมาณ10 กว่าชิ้นได้นะฮะที่มานะฮะ ก็อาจจะไปแบบมีแต่ ผงผมนะฮะตอนนี้ณตอนนี้นะฮะ บางวันที่บันทึกนะ โอ้โห มา แล้วก็มี กิจกรรมมานะคือกิจกรรม อะไรนะ รางวัลออนไลน์นี่ทำอยู่แล้วนะฮะสี่ทุ่มสี่ทุ่มนะฮะแต่ละวันก็ดูกันเอานะฮะสะสมแรกนี่ก็อ๋อหอบ้าจ่างนะฮะคุณก็ เก็บสะสมหอบ้าจ่างให้ครบพวกนี้นะฮะตามกิจกรรมเดิมของเขานะฮะเดี๋ยวจะมีอะไรมาก็ไม่รู้อีกนะฮะสะสมออนไลน์ก็ไม่มีอะไรนะฮะถ้าจะสะสมก็เติมเงินนะฮะให้ครบก็จะได้นะฮะ โอเคฮะ ก็สิทธิพิเศษนะฮะของไอ้นี่คือ เช็คชื่อจะอยู่ตรงนี้นะฮะเช็คชื่อเนี่ยนี่คือเขาอัปเดตระบบใหม่แล้วนะฮะ ก็มาเล่นกันให้ดูก่อนเลยนะฮะโอเคเช็คชื่ออยู่ตรงนี้ฮะเช็คไปแต่ละวันนะ ก็เช็คชื่ออ่อนก่อนนะฮะจะไม่มี พวกนี้ให้ดูนะฮะแต่นี้จะมีให้ดูเลย เราจะอยากได้อะไรมั่ง เราเปิดใช้งานนะฮะสำหรับเวล ผมยังไม่พูดแพทแรกเลยใช่ไหมแต่ว่าเวล15นะฮะเปิดรหัสเปิดใช้งานกับอันนี้นะฮะจะมี อะไรนะ ของให้นะฮะแล้วเอารหัสจากคนอื่นนะฮะมานะฮะอย่างเช่น เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยรหัสของผมนะฮะ UGZ2GT7K นะฮะก็ มา เชิญยอดสะสมมาเอารหัสผมไปได้นะฮะผมแจกฟรีนะฮะ จอไอครีมนี่คืออะไรผมไม่รู้นี่คืออ๋อนี่ครับคือว่า เป็นอะไรนะ ทำเหมือนภารกิจนะฮะแล้วก็จะได้พวกนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะเหมือนทำภารกิจนะฮะ นี่ฮะเสร็จสิ้น quest ประจำวัน1ครั้งนะฮะ ก็คือว่าถ้าเสร็จสิ้น quest ประจำวันเนี่ยเราจะได้10แต้มนะฮะหรือไงฮะเราจะได้กล่องอันแรกนะฮะกล่องอันแรกคือมีแค่เนี้ยกล่องที่2ก็เนี่ยฮะ กล่องที่2ก็เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูละฮะอี เป็นคอผูกมัดด้วยนะฮะโอเค แล้วก็ น่าจะมีหมดแล้วมั้งนะน่าจะมีหมดแล้วมั้งนะฮะโอเค แล้วก็ถนนการค้ายังไม่เปิดเข้าไปดูเลยนะฮะถนนการค้าก็ ผมซื้อของนะฮะคือแบบว่า น่าจะมีคนแบบว่าเอามาซื้อกันนะตรงนี้นะฮะเพราะผมก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันนะฮะคืออะไรนะฮะ โอเคมาใหม่ จำหน่ายจำนวนจำกัดนะฮะคือว่าเอามาจำหน่ายจำนวนจำกัดกันได้เองหรือแค่ดีแหละโอ้เป็นชาวอ่อนมากเอาละฮะ ก็อันนี้ก็มีการประมูลนะฮะ ประมูลของที่จะไอ้นี่นะฮะของที่จะส่งกันเลยราคาผมจะถือเขาเนี้ยอ่ะ โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าต้องเติมเงินเหรอทำไมต้องเติมเงินล่ะโอ้โห ก็ที่เหลือครับก็ไม่ครับนะฮะก็ไม่มีอะไรนะฮะนอกจากพวกนี้แล้วนะฮะไม่มีอะไรเลยฮะอ๋อเราจะเข้าไปดูหมวดหนึ่งนะฮะหมวดหนึ่งนะฮะอยู่ไหนวะ หมวดหนึ่ง มีหมวดอยู่หมวดหนึ่งที่มาใหม่นะฮะ ก็ part ที่แล้วสัญญาว่าจะเล่นในนี่ใช่ไหม Heartbeat ให้ดูนะแต่ว่า คือว่าตอนนี้ เราต้อง มาเล่นใน หมวดใหม่ของเรานะฮะ มาหมวดใหม่ เราจะไม่เริ่มกันนะฮะเราจะเล่นโหมดใหม่ให้ดูโหมดใหม่นี่คือน่าจะเป็นโหมด อะไรนะ นี่เลยฮะ นี่เลยฮะ สายรุ้งนะฮะ แล้วก็ด่านใหม่ครับมีมาประมาณ 3-4 ด่านฮะ3ด่านนะฮะนี่ด่านนี้แล้วก็ด่านนี้นะฮะมีตั้งกี่ด่านนี้ด่านนี้แล้วก็ด่านนี้ฮะ นี่ด่านนี้ดีสุดนะฮะหรือเปล่า โหมดนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะผมมาเก่งแต่บับเบิ้ลนะฮะ โอเคแล้วก็เราก็จะมา หาเพลงที่มันง่ายๆหน่อยนะฮะ ง่ายด้วยนะฮะ เลยนะฮะ โอเค เราจะมาเล่นโหมดสายรุ้งให้ดูกันนะฮะระดับง่ายด้วยนะฮะมา โหมดสายรุ้งของเรามากันแล้ว <laughs> เช็คชื่อ ก็จะได้รับนะฮะ อะไรที่ตามที่มันบอกไปนะฮะโอเค เรามาเจอกับเพลง One More Night กันสักหน่อยนะฮะร้องไม่เป็นนะฮะที่รู้นะฮะ แล้วก็ถ้าเปิดไปเจอลิขสิทธิ์มาแน่นอนฮะไม่ต้องเปิดเหมือนเดิมแล้วฮะ เปิดนี่ไง นี่ไง กดตามไอ้นี่ไปนะฮะแล้วมันจะ สบายๆนะฮะนี่ฮะแบบ perfect combo 9แล้วฮะ นี่วันนี้ก็เล่นง่ายอยู่นะฮะกด ไปเรื่อยๆเพื่อ เฮ้ย คนแคสเกมอยู่รู้ไหม ให้ได้ perfect นะฮะกดไปให้ได้ perfect นะฮะ ซึ่งผมก็ ไม่ค่อยจะได้ perfect เท่าไหร่นะฮะ เอาง่ายๆคือผมกายอะไรฮะ นะฮะหมู่นี้ก็ไม่มีอะไรนะฟองอากาศขึ้นมานะฮะเพื่อ ไม่ใช่ด่านพออากาศขึ้นมานะครับเพื่อ ให้ความสนุกสนานอะไรอย่างเนี่ยนะฮะ เพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงามนะฮะ อาจารย์นี่คืออะไรอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบว่าให้ผสมสีนะซึ่งผมไม่รู้ว่าผสมสีอะไรผมโง่ศิลปะ เอาเฮ้ยเอาแล้วผิดเพี้ยนไปหน่อยนะฮะ <laughs> ผมขาวนะผมขาว ก็ step การเต้นนี่ไม่ต้องห่วงเราต้องเต้นแบบมี step นะฮะล็อกหน่อยนะฮะ ซึ่งอันนี้แม่งล็อกหายเลย ล็อกตรงไหนฟะเนี่ย ล็อกหน่อยได้ไหม ยังละฮะ ยังละนี่เป็นไง โอ้โหเพื่อความสวยงามนะฮะเราจะต้องมีอย่างนี้แหละฮะ เอาแหลกเลย อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนนะฮะ มาอะไรอ่ะเอาแหลกเลยฮะเมื่อกี้นี้ มาแล้วจังหวะนี้มาจังหวะนี้พลาดเฉยเลยโอ้ เมื่อกี้น่าจะกดไอ้นั่นนะฮะผมว่าผมกดผิดไปเมื่อกี้นี้นะฮะโอเคแน่นอนฮะ จบสักทีเถอะ ผมว่าผมจะรีบแล้วล่ะจบสักทีเถอะนะ เฮ้ย โหมดใหม่ มาเล่นให้ดูกันสักหน่อยโหมดใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอัปเดตเวอร์ชันใหม่ด้วยนะ AU Mobile นะฮะใครจะมาเล่นก็ ระวังเนื้อที่ของท่านด้วยให้ดีนะฮะเพราะว่ามันกินเนื้อที่มากๆเลย เดี๋ยว มา เสียงผมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมเจ็บคอด้วย มา ได้คะแนนเท่านี้แหละฮะกากมาก ไอหัวขาว เสื้ออะไรนี่สำคัญมาก แล้วมันจะมีอะไรนะโหมดคู่รักถงแต่งงานนะฮะแล้วผมจะพาไปดูนะฮะโอเค ไปดูผงแต่งงานกันสักหน่อยโหมดคู่รักกันสักหน่อย อาจจะไปดูคนที่หาคู่รักนะฮะมีคู่รักกันนะฮะมา มันจะเป็นโหมดแบบอะไรนะอัปเดตปรับปรุงใหม่นะฮะให้คนนี้ที่มีคู่รักมันจะดีขึ้นนะฮะอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะนี่ฮะเวลยาวๆนะฮะ เข้าไปในนี้กันเลย นะฮะสรุปก่อนใครกับโหมดสายรุ้งนะฮะนี่ฮะมีโหมดสายรุ้งเข้ามาใหม่นะฮะโหมดสายรุ้งนั่นเอง มา นี่ฮะแล้วก็จะมาดูคนเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ย กด ก็หน่อยเถอะโอเคได้แล้วสองคน อย่าแตะดิเฮ้ยคือว่าผมกำลัง โอ้โห แม่ง แต่อ่อนเลยนะฮะ จะเพิ่งได้ไหมล่ะจะดูคนที่มีอันนี้คู่รักกันซะหน่อยให้ผม นี่ quest เข้านี่เลยดีกว่า มันว่าต้องอะไรทำ quest อะไรอย่างนี้ละฮะนี่ฮะ จะดูคู่รักกันซะนะ ถ้ามีนะไม่มีถ้าไม่มีน่าจะเป็นอย่างนี้นะแบบไม่ธรรมดาธรรมดานะเดี๋ยวเราไปดูคนที่มีกันหน่อย รอแป๊บละกันนะฮะ คลิปนี้อยู่กันยาวๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าหาคู่รักนะ <laughs> หาคู่รักก็คือผมก็ไม่มีนะผมให้ดูไม่ได้นะ คือเขาไม่เล่นเกมนี้จะเป็นมีแล้ว <laughs> เดินไปกับฉากเต้นใหม่โอเคฉากเต้นใหม่ใหม่นี่ก็อธิบายไปแล้วเนาะ มา ดูกันเถอะเอาใหม่ ไอคนนี้นะมีเปล่า ไม่ฮะมีฮะนี่ฮะ ถ้ามีนะฮะจะกลายเป็นแบบนี้นั่นเอง นะฮะมันจะมีตัวละครผู้หญิงเอามานะฮะให้เห็นกันนะฮะแบบนี้เลยโอ้โห เฮ้ยอะไรติดปากเข้าปั้นเหรอ เข้าปั้นเหรอ เฮ้ยเข้าปั้นติดปากเหรอเอ้ยมีม้าน้ำเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะแล้วก็มีปีก โห ชุดนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะเหมือนไปคัดลอกเลียนแบบมาจากเกาหลีอะ เขาจะเล่นกันแล้วฮะเราก็เล่นให้กันสักตาเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปตอบแชท ก็คงต้องลากันไปก่อนสำหรับAU นะฮะสำหรับ part นี้นะฮะ แต่เต้นเพลงนี้จบ เฮ้ย เร็วๆสิ รันจังอีโอ้โหนี่รันจังเลยเหรอฮะสงสัยจะเอ้าไม่เอาโคนันด้วยเหรอเอ้ยโคนัน อยู่ไหนล่ะ ถ้ามีโคนันนี่จะดีมากเลยนะ โอ้โหรันจังมาชินิจิไปไหนเห็นเธอยังตามหาชินิจิไม่เลิกอยู่ไม่ใช่เหรอโคนันน่ะติดถอยห้อยตามไปตลอดเลยไม่ใช่เหรอ ไอ้กูเป็นเจ้าของห้องแล้วมา เป็นเจ้าของห้องกูก็เล่นเลย <laughs> มา เป็นเพลงนี้จบนะฮะผมขอลากันก่อนเลยนะฮะสำหรับเพลงนี้เลยนะฮะไม่รู้เพลงอะไรเหมือนกันนะคือก็ผมไม่เปิดเพลงเขาเป็นรู้ได้ไงล่ะ มาไอหัวตั้งมาแล้ว <laughs> ยอนี่ฮะนมนี่ฮะเล็กมากนะของ AU บายไม่โคตรเล็กเลยอะไรวะ มันต้องแบบหุ่นนางแบบให้สร้างกันได้อะไรอย่างนี้นะฮะ หุ่นนางแบบหุ่นนางแบบนะฮะ เป็นหุ่นนางแบบหน่อยนะไม่มีหุ่นนางแบบไม่มีนะฮะเกมนี้รันจังโอ้โหรันจังตามมาติดๆเลยนะฮะรันจังรันจังอย่าติดโคนันมากเกินไป โคนันนะฮะไปที่ไหนก็มีแต่คนตายนะฮะ รันดีนะรันอยู่กับโคนันนี้ไม่ตายนะอ๋อเมื่อกี้นะฮะมืดไปหน่อยนะคือว่ามันก็แหลกนะฮะ อ๋อแล้วก็ เขาปรับปรุงแล้วนะว่าให้ไม่แหลกขึ้นนะฮะเพราะว่าเวลาจะมี combo นะ combo ของไอ้เนี่ย คุณจะทำ combo ใช่ไหม สมมติว่าเนี่ยนะเนี่ยมันจะขึ้น combo ของตัวเองนะฮะ combo คนอื่นจะไม่ขึ้นให้เป็นสีๆอย่างนี้นะฮะ เมื่อกี้นี้ผมพลาดไปเพราะว่าแหลกเพราะว่าวิดีโอของผมนี่เองนะฮะ วิดีโอมันทำให้แหลกด้วยนะฮะประเด็น นะฮะวิดีโอผมจะทำให้แหลกด้วยนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะ ยังไงก็ยังแหลกอยู่เนาะ ถ้าไม่แหลกคงจะดี อ๋อ เหมือนรันจังนี่จะโหดอยู่นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ผมแหลก <laughs> ตอนนี้ด้วยนะฮะแหลกมาก รันจังอย่าเพิ่งไปไหนสิ โอ้โหทิ้งห่างเลย นี่คุโดชินิจิดูผม ทิ้งห่างไปไหนเลยเนี่ยฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรันจังรันจังอย่าเพิ่งรันจัง รันจังพลาดมึงสิรันจังโอ้รันจังไม่พลาดเลยนะรันจังไม่โหด อย่าเพิ่งสิเมื่อกี้อะไรวะตึ๊ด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  เสียงรีบเข้าแล้วเสียงรีบเข้าตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จะเพิ่งได้ไหม เอ้ยเอ้ยแหลกโคตรโคตร โอ้โหแหลกอะไรเมื่อกี้กดแล้วโอ้โหมั่วซั่วเลย อะไรจานกดแล้วจาน โอ้โหจานกดแล้วเมื่อกี้เนี่ย อะไรนะ ทำไมเกมทำผมแบบเนี้ย อย่านะอย่านะอย่าคิดจะหืออย่านะ อย่านะอย่าทำกับผมอย่านั่น อย่าทำกับผมแบบนี้สิโอ้โห อะไรอ่ะ ทำไมต้องแหลกด้วยอ่ะผมไม่เข้าใจ แต่ว่าปรับปรุงไอ้นี่แล้วไง ปรับปรุงการแหลกแล้วไงไม่ให้มีเอฟเฟกต์ขึ้นมาไง มันก็แหลกอยู่เนาะแต่เพราะวิดีโอผมนี่แหละฮะไม่แหลกเพราะอะไร อ๋อ แหลกโคตรๆจังหวะนี้ เรายังวิ่งเข้าไปได้เล่นต่อได้เล่นต่อได้ โอเค เอาฮะใครชอบที่ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะ วันนี้ see you again goodbye สวัสดีจ้า